สวัสดีครับแฟนคลับของดรชาลอนะครับ วันนี้ผมภูมิใจเสนอนะครับ บรรยากาศร้านอาหารริมแม่น้ำแควที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หลังจากที่ได้เดินทางมาทำเรื่องของการโฟกัสไม่ใช่ครับ รับฟังความคิดเห็นของประชาชน Public Hearing กรณีเรื่องของการประกาศใช้กฎ Must Carry Rule นะครับ ซึ่งคณะทำงานนะครับก็มาพักผ่อนก่อนที่จะลุยงานในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเย็นก็ต้องขอบคุณท่านดรบัณฑิตนะครับที่เลี้ยงถึงผู้เสือนะครับทีมทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ร่วมทำงานคณะวิจัยนะครับ ดูแลเรื่องของกฎหมายนะฮะบรรยากาศดีมากครับ อาหารอร่อยและก็ที่สำคัญก็คือว่ามาที่นี่แล้วเนี่ย มันสดชื่น <laughs> บรรยากาศดีมากครับ ผมเองไม่ค่อยได้เจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ ที่จะนั่งทานครับ แม่น้ำที่เอ่อเป็นแม่น้ำจืดนะฮะทะเลจืดแม่น้ำจืดนะครับแม่น้ำแควนะครับ บรรยากาศดีมากนะฮะ ถ้า <clears throat> ได้มีโอกาสก็แวะมาได้นะครับที่กาญจนบุรีนะครับ ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่า <sighs> คุ้มค่าจริงๆนะครับที่ได้ร่วมทำงานกับทางด้านของกสทช และก็มหาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยยินดีที่จะร่วมงานกันต่อไปนะครับ
대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니.
I'm going, going,
หลังจากที่รับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้ว คณะทีมงานก็ ต้องเดินทางกลับ และก็เก็บเกี่ยวเรื่องของรสชาติอาหาร พร้อมที่จะ ลุยงานวิจัยในวันพรุ่งนี้นะครับ เอ่อบรรยากาศก็โอเคนะฮะมีเสียงนักร้องสาวสวยๆนะครับ เสียงเพราะนะครับ ร่วมขับร้องบรรเลงเพลงให้กับทางด้านของ แขกผู้ที่มารับประทานอาหาร แต่ในทีมงานนะครับ ทานอาหารเรียบร้อยแล้วก็ ต้องขออนุญาตนะครับ เดินทางกลับที่ตั้ง นะเพื่อลุยงานวันพรุ่งนี้กันต่อไปที่เทวามินตรารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ